สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีสาระดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมปลูกบอนสีนะคะ ก็อยากจะให้ หน่อดกๆนะคะ มีหลอดเยอะๆใช่ไหมคะ สี่ข้อควรรู้นะคะสำหรับการปลูกบอนสีนะคะทำยังไงให้เขาแตกกอ มีหน่อดกๆพุ่มใหญ่ๆ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยจ้า บอนสีนะคะ คุณผู้ชมต้องการที่จะให้บอนสีคุณผู้ชมนะคะ มีหลอดเยอะๆเนี่ยค่ะ เป็นกอเป็นพุ่มดกๆแบบนี้นะคะทำยังไงเนาะมีหลายปัจจัยค่ะ แต่สี่ปัจจัยหลักนี่จำเป็นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งคือดินค่ะ
ปัจจัยแรกเลยนะคะนั่นคือดินปลูกค่ะคุณผู้ชม ดินดีปลูกอะไรก็งามนะคะสำหรับสูตรดินปลูกที่แม่จิ๋มใช้ก็จะมีดินร่วนนะคะหนึ่งส่วนค่ะ ใบมะขามแห้งผุๆนะคะ อีกหนึ่งส่วนค่ะ ปุ๋ยคอกมูลวัวเก่านะคะ อีกหนึ่งส่วนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีใบมะขามนะคะ ใช้ใบไม้ผุๆอะไรก็ได้นะคะ ผสมลงไปด้วยนะคะ อีกหนึ่งส่วนคือเขาจะชอบอินทรีย์วัตถุเยอะหน่อยนะคะ จะเป็นขุยมะพร้าวสับก็ได้ หรือว่าจะเป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ คุณผู้ชมผสมให้นิดนึงให้ดินเขาโปร่งๆร่วนๆสุยๆนิดนึงค่ะ
สอง แสงแดดค่ะ แสงแดดควรที่จะเป็นแสงแดดรำไรนะคะ ครึ่งเช้านะคะ หรือถ้าเราเลี้ยงกลางแดดควรที่จะมีสแลนหรือว่าตะข่ายนะคะ มุงนะคะ ไม่ให้โดนแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนฤดูร้อนนะคะ คุณผู้ชมให้โดนสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดจัดๆมากเนี่ยใบเขาจะไหม้นะคะ ผิวดินก็จะแห้งเร็วทำให้บอนสีของเราโทรมไวนะคะ แล้วก็ใบไม่สวยงามนั่นเองค่ะ สาม การรดน้ำค่ะ คุณผู้ชมควรรดน้ำทุกวันนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ เขาจะได้ไม่ทิ้งใบไม่พักหัวนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ควรที่จะรดน้ำวันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นค่ะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามแม่จิ๋มว่ารดช่วงไหนดีที่สุดคะแม่จิ๋มนะคะ ช่วงสายๆนิดนึงนะคะ สักประมาณไม่เกินเก้าโมงเช้านะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็คือบ่ายสามโมงลงมานะคะ คุณผู้ชมจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับสำหรับการรดน้ำบอนสีค่ะ สี่นะคะ การให้ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรดน้ำบอนสีนะคะ ควรใช้สูตรนี้ค่ะ ทำให้ แทงหลอดแตกกอดกมากๆนะคะ แล้วก็หัวใหญ่สุดๆเลยค่ะ มีอะไรนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยจ้า
มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ค่ะหนึ่งฟองนะคะ มีโปรตีน มีวิตามินนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะค่ะ กะปินะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มา มาดูส่วนผสมกันทำอาหารของจุลินทรีย์กันวันนี้ค่ะ ใครทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่เป็นนะจ๊ะ วันนี้มาทำพร้อมกันเลยจ้า ตอกไข่นะคะหนึ่งฟอง ตีไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวให้เข้ากันเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ กะปินะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ กะปิจะไปช่วยกระตุ้นนะคะ ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราแดงไวค่ะ ต่อไปค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เท่านี้เราก็จะได้อาหารของจุลินทรีย์แล้วค่ะ หลังจากได้อาหารของจุลินทรีย์เรียบร้อยนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำนะคะ นี่แม่จิ๋มไปตักน้ำคลองมานะคะ คุณผู้ชม จากแหล่งธรรมชาตินะคะ จะเป็นเร็วนะคะ จะเป็นน้ำในบ่อเลี้ยงปลาก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีจริงๆใช้น้ำประปาได้ไหม ก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าควรที่จะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก สามถึงสี่ วัน ตากแดดได้ยิ่งดีนะคะ แล้วค่อยนำมา ทำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ โอเค ได้แล้วนะจ๊ะ เราก็ นำอาหารลงไปเลยค่ะ ขวดหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ ได้แล้วก็ปิดฝานะคะ เขย่าขวด แล้วก็นำไปตากแดดนะคะ ห้าถึงเจ็ด วันเขาก็จะค่อยๆแดงขึ้นค่ะ ตากแดดไว้นะคะ แล้วก็หมั่นมาคลายฝาแล้วก็เขย่าขวดทุกวันค่ะ หมักไว้หนึ่งเดือนใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูที่แม่จิ๋มทำไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงสวยงามมากๆเลยนะคะ เวลาใช้ก็ค่อยๆคลายฝานะคะ เขาจะมีแรงดัน เวลาใส่น้ำเนาะ คุณผู้ชมอย่าใส่เต็มนะ ให้มีช่องว่างประมาณนี้ ให้มีช่องระบายลมบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูอัตราการใช้กันเลยค่ะ มาดูอัตราการใช้นะคะ ลดลงดินเลยนะคะ เตรียมน้ำเลยค่ะ สิบ ลิตร ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ สองร้อยมลนะคะ คุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้นะคะ ใช้ได้ หนึ่งถึงสอง แก้วได้เลยค่ะไปรดบอนสีได้เลยค่ะ จะได้หัวใหญ่ๆนะคะ แตกกอใหญ่ๆค่ะ
มาดูวิธี
การใช้นะคะคุณผู้ชมนี่จะเป็นสหัสเดชะนะคะ ตอนนี้กำลังโหหน่อเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ แตกกอเป็นพุ่มดีมากๆเลย ใช้สูตรนี้รดได้เลยค่ะว้าว ชายชนแผลงค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะกำลังแตกกอแตกหน่อเพียบเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาจะช่วยดึงไนโตรเจนนะคะ ลงสู่ดินนะคะ ทำให้พืชของเราโตเร็วค่ะ ต้นแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่เขียวงามแบบนี้นะคะ สีสันสดใสแบบนี้เลยค่ะ มาอัปเดตกระถางนี้นะคะ นี่จะเป็นบัวแดงนะที่จากผ่าหัวนะคะ ที่แม่จิ๋มพาทำเนาะ ปลูกเปลี่ยนกระถางแล้วเรียบร้อยตอนนี้นะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม สีสันสวยมากๆเลยนะคะ ดินปลูกก็สำคัญที่แม่จิ๋มบอกนั่นแหละนะคะ นี่มีส่วนผสมของใบมะขามด้วย คุณผู้ชมดูสิคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะช่วยให้บอนสีของเรานะคะ แข็งแรงนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยดินดีนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะไปย่อยสลายนะคะ ปุ๋ยในดินนะคะ ให้มีประโยชน์มากขึ้น เขามีทั้งโปรตีนวิตามินนะคะ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ คุณผู้ชม ทำไว้ใช้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ควรใช้ทุกๆเจ็ดวันค่ะ คุณผู้ชมรดบ่อยๆนะคะ เราก็จะได้บอนสีนะคะ ที่มีหน่อดกๆแบบนี้นะคะ แตกกอเป็นพุ่มสวยแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการทำให้บอนสีนะคะ มีหน่อเยอะๆ หน่อดกๆ มีหลอดเพียบเลยนะคะ หัวใหญ่ๆนะคะ แต่ก็เป็นพุ่มสวยให้เราค่ะแค่สี่ปัจจัยนี้นะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะสวยงามค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปหน้าว่าแม่จิ๋มจะนำเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย